สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับช่องจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ คลิปนี้มาดูบอนสีนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับช่วงนี้ราคานะครับก็เริ่มจับต้องได้นะครับผมราคาสบายกระเป๋านะครับ นี่คือมิตรไมตรีครับสวยมากๆผมเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยเลยนะครับ เอาไว้นอกตู้เลยนะครับสวยมากๆครับ นี่จะเป็นวัวแดงหรือเปล่า <laughs> นี่ครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เลี้ยงไว้นอกตู้นะครับแดดร้อยฝนร้อยนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ แดดบอนสีแดดร้อยฝนร้อยนะครับ เลี้ยงแบบว่าไม่ต้องประคบประหงมเลยนะครับแล้วก็โชคดีมากเลยนะดูสิ เป็นต้นแรกของสวน เฮงเฮงเฮงนะครับเรา จะได้ ดอกแล้ว <laughs> จะได้ดอกแล้วนะครับผม เป็นต้นแรกเลยนะครับตั้งแต่ปลูกมานะครับน้องมีดอกก็คือขุนขจรเดชนะครับ ขุนขจรเดชออกดอกแล้วนะครับ นี่จะเป็นหนุมานออกศึกครับสวยสู้แดดจริงๆครับ <laughs> สวยสู้แดดเลยนะครับหนุมานออกศึกนะครับผม พามาชมสวนครับ สวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับผมกับจ๊ะเอ๋ Channel ทางด้าน ซ้ายนะครับนี่ก็จะเป็นฤาษีผสมนะครับผมโคโรคาเซียก็มีนะครับนี่ลูกชายส่งมา พวกโคโรคาเซียนะครับ สวยๆนะครับ มิลกิ้งเวย์ก็มีครับ เลมอนลามนะครับปลูกลงดินเลยนะครับผม รดน้ำตอนเช้าๆเอา ครับพาชมนะครับสวนผสมผสานนะครับ ก็ยังมีผักหวานป่านะครับในพื้นที่หลังบ้านนะครับ แมวหรืออะไรมา เล่นหักอีกแล้ว <laughs> กำลังสวยๆครับ อันนี้ไม่ตายนะท่านผู้ชมฤาษีผสม เนี่ยครับเอาไปจิ้มดินนะครับ จิ้มดินลงกระถางไม่ตายครับ นี่ก็จะเป็นบอน นอกตู้นะครับเป็นเงาะถอดรูปครับ เจ้ากรุงไกรเซอร์นี่สวยมากเลย เป็นฟอร์มกอนะครับ ฟอร์มกอสวยมากเลยนะครับมีประมาณ 3-4 ต้น โอ้สวยจริงๆ สวยจริงๆครับบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับผม น้องมี ความชัดเจนของใบนะเป็นเอกลักษณ์ บอนสีรัชกาลที่5ครับผม มีความสุขครับ บางครั้งเวลาเราอยู่บ้านเนาะ ทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับ เราก็มาผ่อนคลายดูต้นไม้นะครับเราก็มีความสุข ตอนเช้าๆนะครับหรือบ่ายๆมาง่วงก็ จิบกาแฟนะครับหรือในยามเช้า มองดูต้นไม้แล้วมีความสุขมากๆครับ ก็พาชมสวนนะครับในพื้นที่นะครับไม่ถึงงานนะครับกับไม้มงคลนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ แต่ว่าอีก2งานเนี่ยหลังบ้านก็จะเป็นปลูกไผ่นะครับ ปลูกไผ่ปลูกผักหวานป่านะครับปลูกมะขามเทศผสมผสานนะครับมะม่วง มะพร้าวน้ำหอมเนาะ แต่คลิปนี้พามาดูไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนี้ก็สร้างรายได้นะครับ นี่คือ ว่านนกน้อยนะครับเหมือนนกน้อยมากเลยนะครับตอนนี้น้องมีสีแดงสดมากเลยออกดอกนะครับ สวยมากนะครับ ยิ่งเฮงนะครับก็จะยิ่งแดงเนาะแสดงว่าเจ๊จะเฮงแล้วมั้งเนี่ย ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมสวนน้อยปลูกร้อยอย่างนะครับในสวนผสมผสานของเจ๊เฮงๆเช่นกันนะครับผม สนใจนี่ครับผมเข้ามาที่สวนเนี่ยเจ๊แบ่งปันได้เลยนะครับนกน้อยนะครับมีเยอะนะครับผม บอนสีที่จับต้องนะครับลำบากหน่อยนะครับเมื่อปีก่อนๆเนาะนี่ครับ ชายชนนะครับเป็นแชมป์2สมัยนะครับผมตอนนี้เขาราคาจับต้องได้แล้วครับ น้องก็จะอยู่ประมาณหลักร้อยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมีไม่ต้องมาลุ้นป้ายลุ้นด่างนะครับเมื่อก่อนนี้ใบขาวนะครับ เจซื้อมานะครับ ลุ้นอย่างเดียวเลยนะครับยังขาวอยู่ไม่มีการป้ายเลยแต่เดี๋ยวนี้เราสามารถเลือกซื้อในราคาที่ป้ายแล้วก็เอามาสะสมได้ในราคาหลักร้อยเองครับ สวยมากเลยนะครับนี่เป็นบอนสีเทพพิทักษ์ครับผม ครับเช้าๆมาจิบกาแฟนะครับหรือสายๆบ่ายๆง่วงๆเราได้รับชมนะครับ ต้นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับของเราที่เราปลูกไว้เราก็จะมีความสุขนะครับสดชื่นนะครับผม ดูสิครับน้องสวยมากๆนะครับผม และเป็นผลงานของเราเองสำหรับคนรักต้นไม้นะครับผม ก็จะพูดคุยแล้วก็รับชม นะครับกับเจ๊เอได้ยาวๆ <laughs> ถ้าใครที่ไม่รักต้นไม้ก็จะแหม่ มาแล้วก็จะรีบไปนะครับผมนี่ครับ สวยจริงๆครับ นี่เป็นศิลาหุ้มทองครับสวยมากๆเลยนะ ผมเอาไปตั้งตากแดดดูนะครับแต่น้องสีซีดลงซีดลง เลยเอากลับมาเข้าร่มนะครับนี่เป็นใบใหม่ครับ โดนแดดมากอันนี้จะไม่ชอบครับผมก็เลยเอามาเข้าร่มนะครับแต่ที่ชอบแดดเลยก็คืออย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม อันนี้ก็อยู่แดดนะผมเพิ่งเข้าร่มนะครับ นี่ก็อยู่แดดผมเพิ่งเข้าร่ม นี่ก็เหมือนกันนะครับไก่แก้วสวรรค์นี่ก็อยู่แดดได้ นะครับใบเขาก็ยังปกติดีนะ แต่มีเนี่ยครับ ศิลาหุ้มทองเนี่ยสีมันซีดลงซีดลง <laughs> ก็เลยมาเข้าร่ม แล้วก็ น้องเขามีใบใหม่ครับผม เนี่ยครับสวยสู้แดดก็จะเป็นตรงนี้ฮะ แดดร้อยฝนร้อยเลย ฝนตกใส่นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ยังสวยงามนะครับ สวยสู้แดด สู้ฝนนะครับ สวยสู้แดดสู้ฝนนะครับโอ้โหนี่เป็นฟอร์มกอออก กอดีจังเลยนะครับ สวยสู้แดดสู้ฝนจริงๆผมปลูกกัก <laughs> แดดเลยนะไม่มีสแลมตรงนี้ ครับ นี่ ออกดอกแล้วคุณขจรเดชนะครับแต่ยังไม่รู้จะผสมกับอะไรดีมีอะไรให้ผสม <laughs> เพราะว่าเป็นต้นแรกที่ออกเนาะ นี่ก็จะปลูกใต้สแลมนะครับทำสแลม บ้านๆทำ ปลูก ไว้ดูเล่นครับคลายเหงานะครับผม หลายๆคนคงจะอยากไปดูในตู้ใช่ไหม <laughs> ลองไปดูสักหน่อยครับ นี่ฮะถ้าเอาอบไว้น้องเขาก็จะ โตเร็วนะครับสำหรับต้นไม้เล็กๆนะครับเอามาไว้ในตู้อบนะครับน้องจะโตเร็วครับท่านผู้ชม เอาไว้อบเวลาเราแยกหน่อหรือ ทำจำนวนอะไรเงี้ยน้องจะโตเร็ว แต่ถ้าอยู่นอกตู้นะครับน้องจะมีหัวใหญ่เนี่ยที่ผมเอาไว้ นอกตู้เนี่ยครับจะให้น้องมีหัวใหญ่ ครับ จะไว้ทำจำนวนได้นะครับผม เนี่ย แดดร้อยฝนร้อยนะครับจะหัวใหญ่มากนะ ไปถึงฤดูฝนปีหน้านะเดือนพฤษภาทำจำนวนการผ่าหัวบอนสี เราก็จะแบ่งปันได้นะครับผม ก็ยังมีเพื่อนๆนะครับทักทายมา บ้างนะครับแต่ผมไม่มีจำนวนแบ่งปันเพราะว่าผมมีแต่แม่พันธุ์ <laughs> ผมมีแต่แม่พันธุ์ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างกับจ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับ ทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับจ๊ะเอ๋ชาแนล สวัสดีครับ